ไปกันอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เกิดที่ลำปางเหมือนกัน แต่ว่านี่เกิดที่โรงพยาบาลคือมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเขากำลังจะเดินไปเอาผ้าขนหนูในรถอยู่ที่ลานจอดรถในโรงพยาบาลแหละ
ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงดึกแล้ว คนร้ายก็บุกเข้ามานะคะ ใช้มีดจี้ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงเขาต่อสู้ก็เลยได้รับบาดเจ็บ
อืมแล้วก็สู้กันเนี่ยเห็นบอกว่าแย่งอาวุธที่เป็นมีดนะฮะแล้วก็มือทั้งสองข้างของคุณผู้หญิงท่านนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดไหลด้วยระหว่างนั้นผู้หญิงผู้เสียหายก็พยายามจะตะโกนร้องครับเรียกให้คนที่อยู่บริเวณนั้นมาช่วยเหลือนะฮะอันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นคราบเลือด
ค่ะ
ของผู้เสียหายคนร้ายก็เลยกลัวตกใจกลัวเพราะว่าได้ยินเสียงร้องนะครับก็เลยวิ่งหลบหนีไปนี่ก็เป็นโชคดีนะครับของผู้เสียหายที่แค่บาดเจ็บมีแผลที่บริเวณมือเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่เสียทรัพย์ไปนะฮะนี่ถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะนี่ก็ขนาดเกิดที่โรงพยาบาลนะ ไปที่โรงพยาบาลแท้ๆคนร้ายก็ยังไม่เว้นนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมไปโรงพยาบาลกลางค่ำกลางคืนเนี่ยระมัดระวังกันนิดนึงก็ดีค่ะ
อืม ครับเห็นบอกว่าตอนนี้ตำรวจก็ไปเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายครับที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็จะตามตัวนะครับดูจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลศูนย์ลำปางประกอบกันไปด้วย
ค่ะ